เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเราจัดทัวร์ station แรกบอกว่าออก8โมง ออก8โมงนะฮะพอถึงเวลา7โมง45คนมาประมาณ47คนเรารับ50คนนะครับ นะ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็เอ่ยชื่อพวกเราก็จะรู้จักใช่ไหมที่เมื่อกี้เอ่ยไปแล้วแต่อย่าไปอัดลงไปนะเดี๋ยวต้องมาหักผม <laughs> ก็ บอกว่าออกรถเถอะ นะฮะตอนนี้มี47คนแล้ว นะผมบอกออกไม่ได้เพราะว่าเราวางแผนไว้จะออกแบบ8โมงก็ต้องออก8โมงเหตุผลง่ายๆก็คือว่า คนที่เขามาตรงเวลาเขามีสิทธิ์ที่จะมาถูกไหมถ้าเราออกไปก่อนเนี่ยแล้วคนมาตรงเวลาก็โดนลงโทษอย่างนี้ไม่ถูกนะฮะถูกไหมฮะนะ ปรากฏว่าพอ8โมงตรงเป้ง ไม่มีใครมา <laughs> ไม่มีใครมาตกลงใครผิดครับ ไอ้พวกนั้นก็โวยวายบอกเห็นไหม อาจารย์ มันก็เรียกผมพี่ เห็นไหมพี่บอกให้ออกก็ออกมันเสียเวลาไปเปล่าไงกลายเป็นผมผิด ใช่ไหมกลายเป็นว่าคนทำถูกเนี่ยผิด บอกอะไรวะกติกาอย่างนี้มันจะถูกที่ไหนแล้วคนทำถูกเป็นคนผิดเนี่ยมันไม่ถูก ใช่ไหมฟังแล้วงงไหมนะเราก็บอกงั้นเราเล่าให้ฟังว่าเมื่อตอนที่ ผมไปช่วยงานกาชาด ผมไปช่วยงานกาชาดตอนที่เป็นเด็กปี 4ผมทำกิจกรรมมาตั้งแต่ทำ เรียนหนังสือนะ มี2กะกะหนึ่งเลิก3ทุ่มอีกกะหนึ่งเลิก5ทุ่มนะเราก็พอเราเลิก3ทุ่มปั๊บเราก็บอกพวกเราเอาไปเดินเที่ยวกาชาดนะคราวนี้ระบบการเที่ยวเนี่ยมันเที่ยวไปเที่ยวมาเดี๋ยวไม่ได้ เที่ยว นะพะวงนู่นพะวงนี่ไปตั้ง11คนอย่างเงี้ยนะ เราบอกก็เดินเที่ยวกันไปแล้วกันถ้าใครอยากดูอะไรเป็นการสนใจโดยเฉพาะก็ไปดูเสร็จแล้วถ้าหลงกันก็มาเจอกันที่หน้าร้านจุฬา 11 โมงตรง กะ2เขาออกมาจะได้กลับรถพร้อมกันถูกไหมฮะ นะ ปรากฏว่า พอ 11 โมงตรง ผมก็มารอร้านจุฬา พรรคพวกหายไปไหนหมดไม่รู้ นะ หายไปไหนหมดไม่รู้เขาก็ อีกประเดี๋ยวหนึ่งก็มีคนวิ่งมาตามผมเฮ้ยมึงหายไปไหนวะหลงกูไปไหนวะ หลงพวกมึง หลงที่ไหนว่าเราตกลงกันเจอที่นี่ไม่ใช่เหรอ เขาบอกใช่ตกลงกันในที่นี่แต่ว่าหลังจากการตกลงแล้วนะ เขาตกลงกันใหม่เสียงส่วนใหญ่บอกว่าให้ไปเจอหน้าร้านธรรมศาสตร์ เฮ้ยแล้วตกลงกูผิดกันวะเนี่ย นึกออกไหม ผมเนี่ยเป็นคนถูกแต่มันหาว่าผมเนี่ย เป็นคนผิดเพราะมันเอาเสียงส่วนใหญ่มาเล่นผมถูกไหมฮะ ผมว่าไม่ถูกนะถ้าคุณเปลี่ยนข้อตกลง คุณต้องบอกให้ครบคน คุณบอกไม่ครบคนเนี่ยแล้วคุณเอาเสียงส่วนใหญ่มาโอเวอร์รู อย่างนี้ไม่ถูกถูกที่ไหนอะถูกไหม มันบอกถูกไม่ถูกไม่รู้อะแต่เสียงส่วนใหญ่เขาเอางี้อะมึงอะผิด ตกลง มันไอ้กติกาว่าเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะฮะนะสมมติในห้องนี้ทั้งหมดเนี่ย ใครเป็นวิศวะโยธาครับยกที่ ตึกนี้ต้องใช้เข็มไหม ต้องใช้ใช่ไหม ถามพวกวิศวะโยธาโหวตว่าใช้เข็มไหมได้ไหมครับ เอ้ยโหวตได้ไงว่าคนอื่นมันไม่รู้ เข้าใจไหม เพราะนั้นเวลาทำงานนี่เล่าให้ฟังเพื่อให้จับหลักการให้ได้ว่าเวลาเราไปทำงานน่ะใครเขาจะโหวตเขาจะอะไรเราต้องบอกว่าเฮ้ยหลักการนี้ผิดแล้วคุณทำไม่ถูก ถูกไหมฮะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นวิชาการบริหารการเนี่ยนอกจากเราเข้าใจรหัสบริหารการแล้วเราต้องเข้าใจหลักการด้วยนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยโหวต ไม่ใช่ โหวตมันใช้ได้กับอะไรถูกไหมฮะกับไอ้หลักการทางอะไรที่มันมีหลักการทางวิชาชีพอยู่แล้วมันมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะโหวตไม่ได้ ต้องเอาตามที่คนที่รู้เท่านั้นนะเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าเราอยู่ในระบบอย่างนั้นไม่ได้นะมันลำบากนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าของเราเนี่ย เราทำงานควบคุมการก่อสร้างนะเราทำงานบริหารโครงการเราไม่ได้แค่ ควบคุมงานนะฮะเราบริหารโครงการดังนั้น ตัวที่ทำงานเนี่ยให้เข้าใจก่อน ว่างานมีแค่นี้เอง ก่อนนะกำลังทำ แล้วก็หลังถูกไหมฮะมีแค่นี้เอง มีแค่นี้เองนะไม่มากกว่านี้ นะ แล้วก็ ผมบอกว่ากิจกรรมที่เราต้องทำก็มีแค่นี้เองเหมือนกัน มีดีกับมีเสีย นะ ดีเสีย จบแค่นี้นะเรา พูดเรื่องรหัสบริหารการใส่รหัสไป คราวนี้ต้องถอดรหัสออกมาว่ามันใช่บ้างถูกไหมรหัสมีอันนี้แล้วเดี๋ยวที่จะบรรยายนะแต่ว่าหัวข้ออาจจะเป็นหัวข้ออะไรก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ยึดติดอะไรเลย นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆเฉลยแล้วกันว่ามันอะไรนะตอนนี้ยังไม่ถอด อันนี้เป็น password ไปก่อนนะครับ ก็ ไอตัวเป้าหมายการบริหารโครงการเนี่ยที่ผมเอาไปทำในหนังสือที่แจกพวกเราไปแล้วใครยังไม่ได้มั่งหนังสือชื่อรหัสบริหารโครงการมีใครได้ยังฮะ ได้หมดแล้วทุกคนใช่ป่ะ นะ แล้วอ่านหรือเปล่าได้แล้วอ่านหรือเปล่า ได้แล้วอย่าไปหนุนหัวนะมันหนุนไม่ได้นะมันบาง เข้าใจป่ะแข็งด้วยบางด้วย นะก็ให้ดูที่ว่าขึ้นป้ายมาเนี่ยที่เราขึ้นป้ายมาเนี่ยรหัสบริหารโครงการของเราแค่นี้เองเราบอกว่าทำงาน ทำอะไรต้องรู้เป้าหมายนะว่าเป้าหมายของงานคืออะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป้าหมาย ของการบริหารโครงการเนี่ยมันคือ คุณภาพ ต้นทุน แล้วก็เวลาใช่ป่ะเพราะฉะนั้นในเพลงประจำบริษัทเราเนี่ยเราบอกว่า อะไร นโยบายใช่ป่ะนโยบายบริษัทเราว่าอะไร นโยบายบริษัทว่าอะไร นะ อย่าหันอย่างนี้ปลายปี โดนกลั่นแกล้งนะเข้าใจป่ะนะในบริษัทที่จะต้องทำงานโดยมีนโยบายนะครับ นะนโยบายเราคือมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนานะควบคุมต้นทุน คุณภาพและเวลา รักษามาตรฐาน นะครับนั้นนโยบายเรามีตรงนั้นนะฮะ ไม่ใช่จำนะครับต้องเข้าใจนะว่าเรามุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ พัฒนานะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่วันนี้แม้แต่จะดีแล้วนะครับเราก็จะต้องมีครีเอทีฟสร้างสรรค์แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะ ต้องเป็นอย่างนั้นนะอันนี้นโยบายที่ว่าถามทุกคนต้องรู้แม้แต่แม่บ้านก็ต้องรู้ถ้าไม่รู้แสดงว่าไอ้นโยบายที่เรามีเนี่ยมันไม่ถึงล่าง มันไม่ถึงล่าง มันถึงแต่ข้างบนแล้วข้างบนจะถามว่าเข้าใจไหม อย่างนี้เราใช้ไม่ได้นะเข้าใจนะฮะนะตกลงพอเข้าใจปั๊บก็ต้องรู้ว่าคุณภาพมันคืออะไรอีก เพราะคุณภาพมันเป็นนามธรรม คุณภาพมันเป็นนามธรรมใช่ป่ะก็มีอะไร ใช่ป่ะสมมติว่าเราไปโรงแรม1 ดาว2 ดาว3 ดาว4 ดาว5 ดาว นั่นคือคุณภาพนะฮะ แล้วยังพูดกันเล่นๆว่าผู้บริหารที่ดี ผู้บริหารที่ดีอะไรนะต้องเที่ยงธรรม เที่ยงธรรมคือเช้าไม่ทำเย็นไม่ทำเที่ยงก็ทำ ใช่ป่ะไอ้ที่สองมีอะไร มีอะไรนะยุติธรรม มันยิ่งไม่ทำเลยมันยุติเลยไม่ทำเลย ไม่ทำเลยนะฮะนะครับแล้วก็อะไรตัวหนึ่ง มีอะไรคุณธรรมนะ คุณธรรมนะไม่ใช่ผมนะธรรม คุณธรรมก็มีทอทหารมีนะ ใช่ไหมแล้วอีกอันนึงเขาถึงบอกว่ามีทีม ใช่ไหมเมื่อกี้ถึงเอาทีมให้ดูนะพวกเราเนี่ยเป็นทีมงานที่จะทำให้ เราไปสู่คุณภาพได้นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็น goal นะครับ เวลาเราเตะบอลน่ะเราบอก go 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 allez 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 ใช่ไหมไอ้ go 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 ก็คือเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย allez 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 มันเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่า go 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 เหมือนกันนะฮะเพราะนั้นเราทำงานต้องรู้ว่า goal คืออะไรนะเพราะนั้นพอไปทำงานปั๊บเรื่องคุณภาพต้องเข้าใจให้ตรงกับเจ้าของงานนะตั้งแต่เริ่มต้นเลย ถ้าเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ มันจะทำงานไม่ถูกเป้า นะสมมติว่าเราจะคุมให้เขาตกลงกันว่าโรงแรม4ดาว เราไปคุมให้เขา5ดาว ผิดไหมครับ ผิดนะครับ นะออกแบบเขา5ดาวเจ๊งตั้งแต่แรกเลย <laughs> เพราะว่าราคามันจะแพงเวลามันจะไปเกินอีกถูกไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นที่เราทำแล้วสำเร็จมาเพราะว่าเรากับเขาเข้าใจ คำว่าคุณภาพตรงกันนะครับแล้วเราบริหารอะไรอีกนะก็บริหารตัว R ก็ resource ทรัพยากรนะทรัพยากรก็จะมี material มี man มี machine แล้วก็มี money มีแค่นี้เอง ใช่ไหมเงินทำไมต้องบริหารที่เอาเงินบริหารเนี่ยหมายความว่าเราควรจะให้สตางค์เขาก่อนไหม advance payment อะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าให้เขาก็ต้องมีหลักประกันยังไง ถ้าให้แล้วเดี๋ยวมาเอาไปซื้อรถเบนซ์หมดก็ไม่ได้ถูกไหมฮะนะแต่ถ้าเราไม่ให้เขาก็บวกเข้าไปในต้นทุนของโครงการพูดง่ายบวกเข้าไปในเนื้องานมันก็งานก็แพงขึ้นมาถูกไหมฮะนะไอ้ resource ทั้งหมดเนี่ยมันต้องบริหารนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ risk ความเสี่ยง ที่ต้องบริหารนะฮะนะแล้วก็ตอนนี้อันนี้คือเป้าเสร็จแล้วอันนี้คือกรอบ ถ้าอันนี้เป็นรูปก็คือรูปที่เรามาติดนี่แหละฮะสมมติว่า เราติด รูปเราแล้วเอาไปติดกรอบมันจะมีกรอบเล็กกับกรอบใหญ่กรอบเล็กก็คือกรอบผ้าใช่ไหมกรอบใหญ่จะเป็นกรอบไม้หรือกรอบ พลาสติกอะไรก็แล้วแต่นะกรอบเล็กก็คือต้องมี safety นะ health health ก็คือสุขอนามัยแล้วก็ environmental นะการทำงานของเราเป็น win-win concept แล้วก็เราจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ใช่ไหมนะเนี่ยโปรเจกต์42กำลังปวดหัวอยู่บอกว่ายังไม่ทันทำเขาเดือดร้อนเลยเขามาบอกว่าเฮ้ยระวังนะเว้ยอะไรเนี่ยใช่ไหมนะ win-win หมายความว่าทุกคนต้อง win นะเจ้าของงานก็ win เราก็ win ใช่ป่ะรูปแบบก็ win นะข้างบ้านก็ win ถ้าไม่ win เขาก็ด่าเราถูกไหมฮะคุณมาทำงานคุณเอากำไรคนเดียวใช่ไหมฮะบริษัทเราเหมือนกันเราที่เราอบรมแล้วเราพัฒนาพวกเราเนี่ยนะเพราะผมยืนหลักของสี่แคว ไม่ได้แควนะแฟร์ สี่แฟร์นะฮะแฟร์ต่อพนักงานนะครับแฟร์ต่อเพื่อนร่วมงาน นะครับแฟร์ต่อผู้ว่าจ้างแฟร์ต่อผู้ถือหุ้นนะอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าสี่แฟร์ใช่ไหมถ้าเราบอกว่าให้เงินเราเยอะๆนะ ไปโกงโอทีเขาไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ย แฟร์ไหมครับเพราะกำไรน้อยลงเนี่ยมันไม่แฟร์กับเพื่อนฝูงนะครับ นะฮะเข้าใจไหมฮะ แล้วให้ผมสอนเรื่อยๆแล้วไปตั้ง ทีมมาแข่งผมเอา ทรัพย์สินบริษัทไปใช้แล้วแอบไปทำงาน ข้างนอกเนี่ยแฟร์ไหมครับผมว่าไม่แฟร์นะฮะ นะเพราะนั้นเรื่องพวกนี้อยากจะจับหลักให้ได้นะครับว่าที่บริษัทเรามี ท่าน กวนอูอยู่ที่หน้ากระได นะอันนั้นเราไม่ได้ปลุกเสกนะแต่ผมปลุกเสก เหมือนกับ คำที่ข้างหลังเราเนี่ยนะเรามี คำที่ใช้อยู่ประจำบริษัทเราก็คือ trustworthy นะฮะ trustworthy trust แปลว่าไว้วางใจนะครับ worthy แปลว่าคุ้มค่าคู่ควร นะเพราะนั้นเราทุกคนจะเจริญได้มันมีอยู่คำเดียวเท่านั้นแหละ เราเป็นคนที่คุ้มค่าคู่ควรกับการไว้วางใจนะครับเขาไว้ใจให้เราทำงานเราก็ทำให้เขาเต็มที่ เพราะนั้นแหละนะครับนะแล้วเราทำอะไรเราก็ได้นั่นนะปลูกถั่วก็ได้กินถั่วนะปลูกข้าวก็ได้กินข้าว นะแต่ว่าถ้าดินไม่ดีเม็ดมันจะลีบก็อย่างมากแล้วแต่มันคงไม่กลายพันธุ์จากข้าวเป็นถั่ว นะอันนั้นผมจับจุดยืนไว้อย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะเมื่อกี้ให้คาถาไปแล้ว นะว่าอุอากาสะเนี่ยเราพูดถึงรหัสอันนั้นก็เป็นรหัสเหมือนกันว่าถ้าเราจะรวยก็ต้องรู้จักหา รู้จักเก็บรักษารู้จักคบเพื่อนดีและ รู้จักทำมาหากินโดยสุจริต นะครับนะสมาชีวิตานะดังนั้นอันนั้นก็เป็นหลักพื้นฐานอยู่แล้วว่าเราต้องทำยังไง นะแล้วก็ตอนที่ผมไปบวชตอนที่อายุ60แล้ว ก็ มีพระ ที่ไปเรียนด้วยกันแล้วก็มีคนอื่น มาเนี่ยแล้วก็ถามว่า ท่านมาบวชทำไมเนี่ย นะคือตอนนั้นผมก็อยู่ในสถานะคล้ายๆอย่างเงี้ยหมายความว่า คนเชิญไปบรรยายทำอะไรทำอะไรเยอะแยะไปหมดมันก็ต้องเว้นวรรคถ้าไม่เว้นวรรคแล้ว ไม่ไหวนะฮะพอเราไปบวช พระท่านก็บอกว่าไอ้เราเนี่ย น่าจะมีครบทุกอย่างแหละ แต่ว่าแล้วมาบวชทำไม ใช่ไหม แล้วก็ใช้หลักอะไรในการทำงานนะฮะผมก็บอกว่าผมใช้หลักอะไรก็แล้วแต่ผมชอบอะไรที่สั้นๆเข้าใจง่ายๆอย่างเงี้ยดีเสีย รหัสบริหารโครงการอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็บอกงั้นนะบอกว่าถ้าใช้หลักอะไรก็คือใช้หลักของทิศ6นะก็ไปเปิดดูแล้วกันเมื่อกี้นี่ น้องนี่พูดเรื่อง อะไรนะโลกวัชชะชาวโลกเขาติฉินเอา ใช่ป่ะพระเล่นคอมพิวเตอร์ มีในบทพระสูตรหรือเปล่าไม่มีหรอก ใช่ไหมเพราะสมัยนั้นยังไม่มีคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะ นะก็ทิศหกก็คือว่าทุกคนต้องรู้หน้าที่ นะก็มีที่หกก็เหมือนลูกเต๋าข้างบนข้างล่างข้างขวาข้างซ้ายข้างหน้าข้างหลัง นะครับเวลาเราทำงานก็เหมือนกันเรา มีองค์กรถูกไหมฮะเรามีเจ้าของงานเรามีผู้ออกแบบเรามีใครถ้าทุกคนรู้หน้าที่แล้วมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันที่ถูกต้องนะมันจบ ไม่มีปัญหานะ